ไม่นาน โอเคเคลียร์แล้วไม่ได้ อืม มากมาก
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาฟังในไลฟ์สดในค่ำคืนของวันที่ 16 ครับนะครับวันอาทิตย์วันนี้ Sunday Night นะครับยังอยู่กับฟุตบอลทางฝั่งของยูโรนะครับสำหรับทางฝั่งของถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับทางฝั่งของยุโรปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตบอกลูกกลุ่มแล้วเดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้าสู่คู่ที่ 1 แบบพร้อมกันเลยนะครับ คนที่เข้ามาแล้วฝากรายงานด้วยนะครับว่าได้ยินเสียงชัดหรือเปล่านะครับขอเวลาสักครู่หนึ่งนะฮะ สวัสดี10ท่านด้วยครับ นะครับขอเวลาประมาณ1นาทีไม่เกินนี้นะครับอาจารย์ขออนุญาตส่งลิงก์บอกลูกกลุ่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้าสู่คู่ที่1แบบพร้อมกันเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วตอนนี้จริงๆนะครับถ้าใครกดติดตามในช่อง YouTube นะครับผมก็บอลมันมีเตะไปแล้วครึ่งหนึ่งก็คือเราไปทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์นะครับแต่เรายังมีทางฝั่งฟุตบอลรอบดึกครับนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติอังกฤษนะครับสิงโตคำรามทีมเต็งหนึ่งนะครับซึ่งจะลงแข่งขันกับเจอกับทางฝั่งของทีมชาติเซอร์เบียด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงลึกคู่นี้กันแบบพร้อมกันนะครับ ก็จะเป็นคู่แรกนะครับส่วนคู่ที่2จะเป็นคิวของทางฝั่งเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งเตะไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็คู่ที่3ครับจะเป็นการพบกันอีก1คู่ก็แน่นอนครับวันนี้เหมือนเมื่อวานเลยนะครับผมยังอยู่ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมแต่ละแต้มสำคัญมากคู่ที่3จะเป็นสโลวีเนียเจอกับทีมชาติเดนมาร์กนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันแบบพร้อมกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก็คู่แรกที่เตะไปเป็นที่เรียบร้อยโปแลนด์นะครับตอนนี้เสมอกับเนเธอร์แลนด์อยู่นะครับ1-1นะครับแต่ถ้ามองเรื่องของราคาก็ต้องบอกว่าราคาไม่ไปไหนครับเพราะว่าเนเธอร์แลนด์ก็ยังกล้าแบกในราคาครึ่งควบลูกนะฮะ สักครู่นะฮะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตได้บอกลูกกลุ่มทีเดียวเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้าสู่คู่ที่1นะครับ ขอเวลาไม่เกิน1นาทีครับนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันแบบพร้อมกันเลยนะครับ สักครู่นะฮะ ขออนุญาตบอกลูกกลุ่มไม่ครบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้าสู่คู่ที่1แบบพร้อมกัน โอเคนะครับ นะครับบอกลูกกลุ่มเรียบร้อยนะครับผมวันนี้ยังอยู่กับทางฝั่งของยูโร 2024 นะครับคู่แรกวันนี้ทัพเซอร์เบียนะครับวันนี้ต้องเจอกับเต็งหนึ่งทีมชาติอังกฤษนะครับเดี๋ยวจนาจะไปพูดเรื่องของวันนี้นะครับผมเรื่องของกลุ่มนี้กลุ่มของทีมชาติอังกฤษและก็เซอร์เบียเขาอยู่กลุ่มเดียวกับใครนะครับผมกุนซือเซอร์เบียชื่อดราก้านสตอโกวิชนะครับส่วนอังกฤษนะครับกุนซือชื่อเกรตเซาเกตนะครับวันนี้เตะที่เวลตินอารีนาเวลตินเป็นสนามเหย้าของชาลเก้04นะครับทีมที่เคยยิ่งใหญ่นะครับเหมือนกันเลยในเยอรมันนะครับเราไปลงลึกคู่นี้กันแบบพร้อมกันครับนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกตามตรงว่าอันดับ ranking นะครับก็บ่งบอกชัดเจนว่าทีมชาติอังกฤษนะครับเหนือกว่าเซอร์เบียค่อนข้างชัดเจนนะครับอังกฤษตอนนี้อันดับ ranking อยู่ที่4นะครับส่วนเซอร์เบียอันดับ ranking ฟีฟ่าของโลกครับนะครับอยู่อันดับที่33นะครับถ้าเรามองไปในลึกเรื่องของเซอร์เบียก่อนนะครับเซอร์เบียยุคของ generation นี้ถือว่าเป็นยุคที่ดีที่สุดในรอบ30 ปีหรือว่า3ทศวรรษเลยนะครับเพราะว่านักเตะดังๆนะครับที่เล่นอยู่ค้าลีกหลักยุโรปนะครับเล่นอยู่ในทีมเก่งๆนะครับผมเซอร์เจมิลินโควิชซาวิชนะครับอเล็กซานดรามิโตวิชนะครับทางฝั่งของมิลิกที่อยู่กับยูเวนตุสก็เป็นนักเตะที่ตัวจริงเหมือนกันนะครับสำหรับเซอร์เบียแต่ถ้าไปวัดกับทีมชาติอังกฤษก็แน่นอนครับมันค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจนนะครับไปดูเรื่องของราคาก่อนนะครับสำหรับวันนี้ราคาที่เปิดมาเป็นทางฝั่งของสิงโตคำรามนะครับกล้าแบกในราคา1ลูกอย่าลืมว่าวันนี้เล่นสนามกลางนะครับผมวันนี้อังกฤษแบก1ลูกเป็นการจ่ายน้ำ8นะครับส่วนราคาการจ่ายการเล่นรองเซอร์เบียนะครับผมเมื่อวานถ้าใครจำกันได้ราคาอยู่ที่ราคา1ลูกขวดนะครับเป็นการจ่ายน้ำล้นนะครับผมซึ่ง ราคาปัจจุบันอยู่ที่การจ่ายน้ำล้นครับสำหรับทัพเซอร์เบียนะครับสูงต่ำเปิดมาในราคา 2.5 ราคาแรกสูงต่ำเปิดมา 2.75 เป็นการจ่ายน้ำล้นนะครับแต่ปัจจุบันอยู่ 2.5 เล่นสูงได้น้ำขาวหรือว่าน้ำ8ครับนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูผลงานนิดนึงครับถ้ารูเฮดทูในการพบกันคู่นี้คือต้องบอกว่าวัดยากมากล่าสุดที่เจอกันก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2003 นะครับหรือประมาณ 21 ปีก่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้จะนาขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับไปดูการอุ่นเครื่องของทั้ง2ทีมกันขออนุญาตไปเริ่มทางฝั่งเซอร์เบียก่อนนะครับเซอร์เบียนะครับผมล่าสุดที่ลงแข่งขันก็คือพวกเขาไปชนะสวีเดนนะครับ3-0 เป็นการชนะที่ค่อนข้างท่วมท้นมากๆนะครับผมเกมนั้นครึ่งแรก1ลูกครึ่งหลังเบิกเพิ่มอีก2ลูกนะครับแต่ก่อนหน้านี้ไปเจอของแข็งนะครับพวกเขาต้องไปเยือนบ้านของออสเตรียนะครับพวกเขาแพ้มา2-1นะครับโดยภาพรวมผลงาน5นัดหลังสุดรวมทุกถ้วยทุกรายการนะครับเซอร์เบียชนะไป2นะครับผมแล้วก็แพ้2แล้วก็เสมอ1นะครับวันนี้เจออังกฤษนะครับผมซึ่งต้องบอกเป็นงานยากอยู่แล้วนะครับสำหรับอังกฤษบ้างนะครับโหอังกฤษเป็นทีมที่ต้องบอกว่าคับคั่งไปด้วยผู้เล่นนะครับที่ โหต้องบอกว่าเรื่องของ Market Value มูลค่าทีมนะครับอังกฤษคือเบอร์หนึ่งของโลกนะครับจูดเบลลิงแฮม180 ล้านแฮร์รี่เคน110 ล้านนะครับผมต้องบอกว่าทุกตำแหน่งของทีมชาติอังกฤษนะครับผมเม็ดเงินแบบเยอะมากๆนะครับผมล่าสุดครับพวกเขาไปแพ้ทีมอย่างไอซ์แลนด์1-0นะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็สามารถชนะบอสเนียได้ไปที่ 3-0 นะครับสำหรับทีมชาติอังกฤษคือต้องบอกตามตรงอังกฤษอาจจะเป็นเปี่ยมไปด้วยผู้เล่นที่มีศักยภาพค่อนข้างสูงมากๆนะครับแต่ถ้าเรามองกันแบบภาพรวมนะครับผลงานของทีมชาติอังกฤษไม่ได้ดีเลยนะครับเพราะว่าบทบาทการเล่น5นัดหลังสุดอังกฤษชนะได้แค่เกมเดียว เกมที่ชนะก็คือการชนะบอสเนียซึ่งเกมวันนั้นเอาจริงๆนะครับอังกฤษกว่าจะมาได้จะมีประตูต้องรอจนกระทั่งช่วงครึ่งหลังเลยนะครับเหมือนคือถ้าใครสังเกตทีมชาติอังกฤษจะเข้าใจตรงกันว่าพวกเขายังเป็นทีมที่ ยังขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่นะครับแต่สิ่งที่มันแน่นอนก็คือขาดเรื่องของความ consistent หรือว่าความเสมอต้นเสมอปลายนะครับสำหรับทัพสิงโตคำรามของเกเรตเซาเกต เดี๋ยวจะไปลงลึกในเรื่องของทางฝั่งของผู้เล่นที่ลงสนามบ้างนะฮะ วันนี้ผู้เล่นดูเซอร์เบียก่อนเซอร์เบียมาหลัง3นะครับส่วนอังกฤษมา 4-2-3-1 นะครับเซอร์เบียแน่นอนหน้าคู่เป็นทางฝั่งดูซันวลาโควิชนะครับจับคู่กับอเล็กซานดรามิโตวิชนะครับศูนย์หน้าจากอัลฮิราวนะครับมีดูซานทาดิชเป็นแม่ทัพนะครับทางซ้ายจะเป็นฟิลิปคอสติชนะครับผมแล้วก็ตัวปั้นจะเป็นเซอร์เจมิลิโควิชซาวิชนะครับผมก็น่าจะมีนักเตะที่ทุกท่านพอจะแบบ คุ้นเคยอยู่บ้างนะครับสำหรับอังกฤษไม่ต้องถามถึงครับคับคั่งไปด้วยผู้เล่นที่ต้องบอกตามตรงว่าทุกท่านรู้จักอยู่แล้วนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดทางขวาวันนี้เป็นไคลวอลเกอร์นะครับจากแมนซิตี้จอห์นสโตนนะครับมาร์คเกฮีจากคริสตัลพาเลซทางซ้ายจะเป็นคีเรียนทิปเปียจริงๆอ่ะทิปเปียเล่นแบ็คขวานะครับแต่ปัจจุบันนะครับแบ็คซ้ายอย่างลุคชอนะครับก็ไม่สามารถยึดตัวจริงได้กลางรับวันนี้ขยับเต็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับมาเป็นกลางรับเป็นตัวจ่ายบอลนะครับคู่กับดีแคนไรท์นะครับผมทางขวาเป็นบุกโยชาก้าทางซ้ายจะเป็นฟิลโฟเดนนะครับตัวสร้างสรรค์จะเป็นจูดเบลลิงแฮมแล้วหน้าเป้ากัปตันทีมเป็นแฮร์รี่เคนนะครับผมแน่นอนครับอย่างที่บอกกล่าวข้างต้นไปนะครับวัดกันตำแหน่งต่อตำแหน่งวัดกันปอนต่อปอนนะครับผมอังกฤษกินขาดนะครับแต่การเล่นร่วมกันของทีมชาติอังกฤษนะครับเก่งกับเก่งมาเล่นร่วมกันคือต้องบอกตามตรงอังกฤษเขามีปัญหาเรื่องนี้อยู่พอตัวนะครับผมแล้วอังกฤษไม่สามารถคว้าแชมป์ถ้วยที่เป็นระดับแบบเป็น international อ่ะเป็นทางการไม่มีเลยนะครับสำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับเต็มไปด้วยผู้เล่นที่เปี่ยมนะครับไปด้วย potential นะครับประสบการณ์ก็จริงแต่ยังขาดในเรื่องของ trophy นะครับผมแน่นอนครับนะครับแตกต่างจากเซอร์เบียวันนี้เขามาในรูปแบบที่เขารู้ว่าเขาเป็นรองนะครับผมและที่สำคัญอาจารย์บอกอังกฤษนะครับการเก็บ clean sheet ต้องบอกว่าเป็นจุดอ่อนของทีมชาติอังกฤษเลยเก็บ clean sheet ไม่ค่อยได้นะครับมองว่าเกมวันนี้กล้าพูดครับว่าราคาที่เปิดมาเป็นแบบเนี้ยนะครับมีโอกาสที่อังกฤษจะยิงไม่ขาด นะครับแล้วถ้าเราดูเรื่องของราคาที่เปิดมามีโอกาสที่ทางฝั่งเซอร์เบียสามารถทำประตูใส่ทีมชาติอังกฤษได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับขออนุญาตเลือกไปทางฝั่งของรองเซอร์เบียครับนะครับยังมองว่าเซอร์เบียนะครับผมถ้าจะมาเล่นเกมรับโต้กลับนะจะห้อยทางฝั่งของดูซานวลาวิชไว้คนเดียวแล้วอเล็กซานดรามิโตวิชจะไปช่วยทางฝั่งซ้ายที่ฟิลิปคอสติชครับนะครับมองวันนี้เซอร์เบียแพ้ไม่ขาดคู่แรกเลือกเซอร์เบียครับ อาจจะขัดใจหน่อยนะครับว่าจนาก็มั่นใจมากเพราะว่าประเทศไทยอ่ะนะครับพูดกันแบบตามตรงแฟนๆสิงโตคำรามนะครับผมเยอะมากๆนะครับผมอาจจะแบบขัดใจหน่อยแต่อย่างที่บอกวัดกันดูกันแบบตามมาตรฐานนะครับดูตามเนื้อผ้าอังกฤษวันนี้บังคับต้องยิง2นะครับดูแล้วมากเกินไปนะครับแล้วอย่าลืมว่าอังกฤษนะครับเกมรับไม่ได้ดีนะครับมีโอกาสโดนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเลือกเซอร์เบียครับวันนี้ลองในราคา 1.25 หรือราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่งเป็นฟุตบอลคู่ที่1ครับ นะครับเดี๋ยวไปต่อคู่ที่2เลยก็คือตอนนี้ไลฟ์สดนะครับผมก็พร้อมๆกับเนเธอร์แลนด์ที่เตะอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตสกอร์คู่ของโปแลนด์เจอกับเนเธอร์แลนด์ด้วยวันนี้โปแลนด์ไม่มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับผมเนเธอร์แลนด์วันนี้มาค่อนข้างเต็มนะครับโคดี้กักโปเวอร์จิลฟานไดลงพร้อมนะครับอ่ะไปคู่ไหนก่อนไปคู่ของเนเธอร์แลนด์เราไม่วิเคราะห์แล้วเพราะเราไปเนเธอร์แลนด์นะครับเพราะฉะนั้นจะนาข้ามไปคู่ที่3เลย วันนี้มาไลฟ์สดช้าต้องกราบขออภัยด้วยครับนะครับอ่ะคู่ที่3เป็นการพบกันของสโลเวเนียเจอกับทัพโคนมนะครับเดนมาร์กของแคสเปอร์ฮูแมนนะครับยังเป็นโค้ชคนเดิมไหม คนเดิมนะครับน่าจะเป็นแคสเปอร์ฮูแมนนะครับสำหรับทางฝั่งของสโลวีเนียนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักครู่น่าจะเป็นโค้ชคนเดิมนะ ใช่ครับแคสเปอร์ฮูแมนส่วนโค้ชของสโลวีเนียชื่อทางฝั่งบัสตาสเกกนะครับวันนี้ สโลวีเนียนะครับเป็นทีมที่ผ่านเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายฟุตบอลยูโรได้นะครับในปีนี้ที่จัดที่เยอรมันนะครับสโลวีเนียอันดับ ranking อยู่อันดับที่57ครับส่วนเดนมาร์กอันดับ ranking อยู่อันดับที่21นะครับเรื่องของเกรดบอลทรงบอลภาษี experience ประสบการณ์นะครับต้องยกให้เดนมาร์กทัพโคนมที่มีมากกว่านะครับผมอ่ะนะครับสโลวีเนียอาจจะมีลูกไล่ลูกชนนะครับมีลูก aggressive เรื่องการเข้าแรงรุนแรงน่าจะเป็นต้องยกให้สโลวีเนียนะครับล่าสุดที่เจอกันไม่นานมานี้ครับเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับผมก็เป็นเดนมาร์กสามารถเบียดชนะไป2-1นะครับผลงานสโลวีเนียนะครับภาพรวมถือว่าดูดีมากๆเพราะว่า5นัดหลังสุดครับนะครับการเตะฟุตบอลในการเล่นฟุตบอล international ครับฟุตบอลคลับกระชับมิตรพวกเขาไม่แพ้ใครเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับแต่ถ้าเราไล่เลียงกันจริงๆนะครับพวกเขาผลงานดีมากๆนะครับทุกท่านน่าจะรู้จักเบนจามินเชตโก้นะครับทุกท่านน่าจะรู้จักจานออปรักนะครับซึ่งเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับผลงานดีทีเดียวนะครับส่วนทัพโคนมทีมชาติเดนมาร์กของคาสเปอร์คูแมนครับผลงานก็ดีไม่แพ้กันนะครับบทบาทการเล่น5นัดหลังสุดนะครับมีแพ้แค่เกมเดียวคือเกมแพ้ไอร์แลนด์เหนือนะครับล่าสุดชนะนอร์เวย์มา 3-1 ก่อนหน้านี้ก็สามารถชนะสวีเดนมาได้นะครับคือมองกันโดยภาพรวมนะครับวันนี้ จริงๆเรื่องของราคามันก็เปิดมาค่อนข้างแรงพอตัวนะครับราคาไม่ขยับไปไหนเลยนะครับผมก็ต้องบอกแบบตามตรงว่าราคาจากเมื่อวานก็คือราคาครึ่งควบนะครับมาวันนี้ราคาไม่ขยับเลยนะครับผมแต่ราคาสูงต่ำก็ยังเปิดมาค่อนข้างน้อยนะครับเปิดมาราคา2ลูกควบเล่นสูงจ่ายน้ำล้นนะครับเล่นต่ำจ่ายน้ำ8นะครับยังมองว่าเกมวันนี้นะครับผมคือเรื่องของความประสบการณ์ experience เรื่องของนะครับความเขี้ยวนะครับประสบการณ์อาจจะเป็นตัวชี้ขาดในเกมนี้ได้เลยนะครับอาจารย์ยังมองว่าเกมวันนี้ เดนมาร์กอาจจะดูเหนือกว่าจริงนะครับผมแต่ก็มันก็อาจจะมีมุมที่ออกเสมอได้อยู่นะครับเพราะว่าเรื่องของการเล่นของสโลวาเนียช่วงหลังก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับแต่ยังเชื่อมั่นว่าเดนมาร์กจะสามารถเบียดชนะได้ นะครับเพราะฉะนั้นคู่ที่2วันนี้จะเป็นคู่ที่3แหละนะครับเพราะว่าคู่แรกมันเตะไปเรามาไม่ทันนะครับอาจารย์ขออนุญาตเลือกไปทางฝั่งต่อทัพโคนมทีมชาติเดนมาร์กของคาสเปอร์ฮูลแมนครับ นะครับโตในราคาครึ่งควบลูกนะครับยังมองวันนี้เบียดชนะได้นะครับรอลุ้นเม็ด2กินเต็มแล้วกันทำไมอาจารย์ชอบเดนมาร์กมากกว่าถ้าดูอัตราการจ่ายตรงนี้จะพอเข้าใจครับเพราะว่าการจ่ายวันนี้นะครับผมการจ่ายของสโลวีเนียราคา1ลูกเขาโผล่มาแล้ว นะครับจะเป็นการจ่ายน้ำ7แล้วด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่จนาบอกครับวันนี้มีโอกาสที่เดนมาร์กจะเบียดได้นะครับจะอาศัยลูกประสบการณ์ของคริสเตนเซนนะครับผมและยังมองว่าทางฝั่งของเรื่องของประสบการณ์ที่กล่าวข้างต้นด้วยนะครับเดนมาร์กก็มีมากกว่าและน่าจะยืนแบบนี้นะครับเดนมาร์กก็จะมีรัตพุทฮอยลุนนะครับมีคริสเตนอิลิกเซนนะครับมีอันเดรสคริสเตนเซนนะครับมียานิกเวสเตอร์การ์ดนะครับพวกนี้น่าจะลงครบนะครับส่วนตัวหลักของเซอร์เบียมา 4-4-2 ครับนะครับก็จะเป็นพวกเบนจามินเชตโก้นะครับแล้วก็พวกทางฝั่งของ ยานอบรักนะครับผมแล้วหน้าเป้าคู่เชตโก้จะเป็นสปอล่านะครับอ่ะมองว่าเดนมาร์กเบียดได้นะครับ 3-4-1-2 นะครับเอริเซนคอยเล่นยิงจากแถว2ขอเลือกเดนมาร์กนะครับอ่ะฝากไว้3คู่นะครับผมแล้วก็อ่ะตอนนี้เนเธอร์แลนด์ยิงยัง เนเธอร์แลนด์ยังไม่ยิงนะเนเธอร์แลนด์เราขาดแค่ลูกเดียวนะครับแต่ราคาแข็งมากครับดูราคาเนเธอร์แลนด์ราคาแข็งมากนะมีโอกาสจะมานะครับผมมีโอกาสจะมาได้คือเล่นต่ำก็สวยนะราคายัง3ลูกควบอาจารย์มองว่าเนเธอร์แลนด์เบียดได้ 2-1 นะครับไม่น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้มากกว่าอ่ะวันนี้ฝากไว้ทั้งหมดเท่านี้แล้วกันนะครับคู่ที่เราฝากไว้ก็คือมีรองเซอร์เบียในราคา1ลูกควบนะครับมีทางฝั่งของต่อ เนเธอร์แลนด์ที่เราไลฟ์สดไปไม่ทันนะครับผมขออภัยด้วยแล้วก็มีเดนมาร์กนะครับทัพโคนมของคาสเปอร์คูลแมนนะครับวันนี้ฝากไว้3คู่อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับเดี๋ยวจะนาโชว์กลุ่มนิดนึงครับนี่คือกลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากสุดสร้างมาเองกับมือกว่า 5 ปีนะครับมีทั้งหมด 14 กลุ่มบอลสดจะลงให้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเมื่อวานเราลงบอลอะไรไปบ้างให้ดูกันแบบเรียลไทม์เลยนะครับเมื่อวาน 3 คู่โอเคเราอาจจะพลาด 1 คู่ครับนะครับแต่บอลเต็งเราสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวานกินเต็มนะครับอันนี้ไม่รวมบอลสด 8 บินพาลูกกลุ่ม 14,000 ท่านเล่นตามนะครับเมื่อวานเรามีอะไรอิตาลีใบเหลืองเล่นด้วยนะเล่นสกอร์สูงเตะมุมคืออย่างที่บอกยูโรอ่ะ มันมีเลือกเล่นค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมคือเล่นได้เลยว่านาทีนี้เราจะเตะมุมจะอยู่ฝั่งไหนคิกออฟจะอยู่ฝั่งไหนนะครับใบเหลืองจะอยู่ฝั่งไหนเล่นได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานถ้าไล่เรียงกันแบบตามตรงครับนะครับเราไปอะไรบ้างอ่ะง่ายๆเลยนะครับผมเมื่อวานสวิตเซอร์แลนด์กินเต็มบอลเต็งสูงอิตาลีกินเต็มนะครับใครตามก็รับทรัพย์แต่เมื่อวานเราพลาดโครเอเชียแค่คู่เดียวส่วนบอลสดครับเมื่อวานนะครับผมสูงอัลเลเดานะครับจบ 2-1 กินเต็มคนตามนะครับผมแล้วก็ไปสกอร์สูงวาเบิร์กอันนี้เราเสียครึ่งนะครับสูงฮังการีสวิตเซอร์แลนด์ตอน 2-0 กินเต็มนะครับแล้วก็เล่นทางฝั่งของรองแอลเบเนียเมื่อวานคนทั้งโลกไปอิตาลีนะครับแต่อาจารย์ไปแอลเบเนียครับขอโทษนะครับกินเต็มรองในราคา 1.5 จบ 2-1 นะครับหรือแม้กระทั่งบอลสดครับนะครับอิตาลีใบเหลืองนะครับผมแน่นอนอิตาลีเป็นทีมต่อครองบอลมากกว่าเรื่องของ possession เรื่องของอะไรครับผมทุกอย่างอิตาลี dangerous attack เป็นของอิตาลีหมดเลยนะครับแต่อย่างที่บอกครับอัลเบเนียนะครับรอเกมเล่นเกมสวนกลับจากอามาโดโปจานะครับอัลเบเนียที่ต้องตัดเกมนะใบเหลืองที่2เป็นของอิตาลีเราได้เล่น 2,000 ได้ 2,600 ไม่รวมทุนนะครับแล้วก็ไปสกอร์สูงก็แตกอีกจบอิตาลี 3-2 ครึ่งแรกไปเตะมุมนะครับแล้วก็พอ 5-3-2 เรากดต่ำก็จบแค่ 3-2 นะครับไล่เลียงกันทีละช็อตไล่เลียงกันทีละสเต็ปครับนะครับไปต่อที่ทางฝั่งโคลัมเบียโคลัมเบียเจอกับโบลิเวียนะครับโคลัมเบียได้ประตูที่ 3 จากลูดิอาร์ตก็กินเต็มเนี่ยขอบคุณครับสุดยอดครับพี่นี่ไล่เลียงกันแบบสดๆนะครับอย่างแจ่มเลยครับจานเนี่ยแบบเนี้ยนะครับผมทุกกลุ่มลงบินบอลเหมือนกันหมดถ้ากลุ่มไม่ดีจริงอาจารย์กล้าพูดเลยครับว่าขอแค่ท่านได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่มนะครับ 2-0 หวานเจี๊ยบเนี่ยแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยใครที่อยากเข้ากลุ่มเหมือนเดิม @RB11 แล้วทักอาจารย์นะครับผมอยากเข้ากลุ่มนะครับบอกเลยว่า ท่านเคยอยู่กลุ่มไหนมาไม่สนครับแต่กลุ่มนี้ไม่เหมือนกลุ่มไหนไม่เหมือนกลุ่มที่ท่านเคยอยู่มาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับโอเคฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเข้ากลุ่มเหมือนเดิม @RB1 เดี๋ยวจะรับปักแป๊บนึงนะ เข้ากลุ่มนะครับบอกเลยว่าถ้าแม้เป็นยูโรอยากให้เข้ามาตามมากเพราะว่าคนที่เป็นสายบอลสดจริงๆเขาจะรู้กันนะว่านะครับฟุตบอลยูโรมันเปิดให้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับเข้ากลุ่มนี้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นเลย @RB11 แล้วทักอาจารย์ครับผมอยากเข้ากลุ่มแค่นั้นเลยนะครับสิ่งเดียวที่ขอก็แค่ขอแค่ท่านได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่มก็พอนะครับบอลสดในกลุ่มเป็นยังไงนะครับผมมานับ1นับ2นับ3นับ4ไปด้วยกันนะครับโอเควันนี้ฝากลาเท่านี้แล้วกันนะครับเรามีรองเซอร์เบียมีต่อทัพโคนมเดนมาร์กของคาสเปอร์คูนมันนะครับแล้วก็มีทางฝั่งต่อเนเธอร์แลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์ต้องลุ้นต่อนะครับเหลือเวลาอีกประมาณ30นาทียังพอมีเวลาแต่ราคาแข็งมากนะครับครึ่งควบลูกไม่ไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นฝาก3คู่อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับตอนนี้คนติดตาม 40,000 ท่านละนะครับขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับวันนี้จนาขออนุญาตลาไปก่อนนะครับลุ้นบอลให้สนุกเดี๋ยวเจอกันต่อในกลุ่มวันนี้กราบ